ตอนนี้คะแนนอยู่ที่7คะแนนเท่านั้นเอง ปุ๊บเอาละครับเอาคืนมาแล้ว
แย้มครับ1คะแนน
1คะแนนนะฮะ ลูกที่2ครับ
2คะแนนครับจากแย้มครับ
สวยงามมากอันนี้เด็กสร้างไหมครับคนนี้
อันนี้เป็นเด็กปั้นครับผม
อ๋อเป็นจิตรกรใช่ไหมฮะจิตรกรนักปั้น
ใช่ฮะ
เราขึ้นมาแล้วตอนนี้เอาละครับลำเลียงเข้าตอนนี้เอาไปละ มองหาเพื่อนก่อนจะเอาตัวเองดีไหมอยากเอาเองนี่ก็ไว้เอาอย่างไหมฮะส่งให้กับเพื่อน หมายเลข13ครับไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วเอาแล้วยังเข้าไม่ได้ฮะโดนสกัดไว้ก่อนชูเองเลยครับเอาละ
โอ้เรียกโตนะครับ2คะแนนครับโต
โอ้โห ตอนนี้ ทำแต้มต่อเนื่องกันเลยนะฮะ
ตามมาเป็น4นะครับลูก
เอาละครับตอนเอาแล้วครับแก้เกมให้ได้เอาขึ้นไปไม่ได้ขึ้นได้ไหมไม่ได้ฮะโอ้โห ตรงนี้ อ๋อ
เป็นบอลอาวุโสเย็นครับ2 บอลครับ
นี่เป็นลูกคะน้าครับผม
ฮะ
ลูกผัก
อ๋อฮะลูกคณะโอเคครับพี่ต่ายขอบคุณครับ
<laughs> เหนื่อยเล่นไม่พอเหนื่อยรับมุกเลย
เหนื่อยจริงๆเลย
<laughs> ชูครับเรียบร้อยแหม โดนขอบซะก่อนลูกนี้ฮะ
อันนี้พี่วัดค่อนข้างจะ 100% ครับจุดโทษครับพี่
ลูกที่2ครับ ไม่เข้าครับลูกนี้เอาละครับโดนสวนกลับขึ้นมาแล้วครับโดยทีมของ เอาครับแม่ เอาแล้วตอนนี้ตามตีตื้นมาแล้วนะครับ6-7เอาแล้วครับพี่เอครับ
2คะแนนจากยุทธนะครับเมื่อกี้นี้นะครับสวยงามครับยุทธครับ
ไม่ง่ายซะแล้วครับกับทีมโอโซเย็นของเราครับ ปุ๊บเอาแล้วชุดลงไปเลยปุ๊บโอ้โหนิดเดียวครับ เอาแล้วตอนนี้นะครับพลาดหลายลูกแล้วครับทีมอาวุโสเย็นของเราครับเอาโสเช้าขึ้นมาแล้วหมายเลข2ครับชุดเองเลยปุ๊บ
ก็คะแนน
ล้ำหน้า
ลูกที่ฟาวครับพี่ ไม่ใช่ออฟไซด์พี่ นะไม่ใช่บอลครับบาสนี่รักไก่ได้นะครับ บาสนี่ยืนรักไก่ได้เลยนะครับผม
ต้องมารักวันตรุษจีนนะไก่เยอะ
ไก่เยอะครับพี่ครับขอบคุณครับ
ปุ๊บ
พลาดไปครับโตครับไม่เป็นไรครับอีกลูกหนึ่งครับ
ลูกที่2ครับลูกนี้ถ้าได้จะเป็นการเสมอกันนะครับ
เสมอครับ7-7เท่ากัน
เซเว่นแล้วก็เซเว่นนะครับตอนนี้
7
7 7 2
7 7 2ตัวครับ 7 7นะครับผม
โอ้โหถือว่าแก้เกมได้ดีนะตอนนี้ ตามอยู่7แต้มกลับมาตาม7แต้มเท่ากันนะครับแหม ยังครับยังไม่ชูดครับยังครับมองหาเพื่อนครับเอาแล้วครับ ค่อยๆใช้แทคติกในการส่งนะเอาส่งข้ามกลับมาอีกทีหนึ่งชูดครับชูดเลยฮะเลยลูกนี้เลยไปนิดนึงฮะ แม่ลูกนี้ เอาละขึ้นสวนกลับมาแล้วครับตอนนี้ทีมของ ฟาวซะก่อนนะ
ลูกนี้ฟาวล์พี่ยุทธเอาหัวชนครับผม กรรมการจะทำอย่างนี้เอาหัวชนครับ
เขาเป็นอะไรกับซีดานฮะ
อ๋อ
สนดีซีดาน
อันนี้น่าจะเป็นน้อง เขาเรียกว่าน้องเขยพี่ชายแม่ครับ
อ๋อพี่ชายแม่หลานป้าน้าลุง
ไอ้น็อต ไอ้น็อต
ครับผมประมาณนั้นครับ
มึงเอาไปกินเลยไอ้สัตว์
เอาขึ้นมาตอนนี้เอาแล้วครับมาครับตอนนี้ทีมของอาวุโสเย็นของเราครับ
มึงเอาไปกินเลย กินไม่ได้
มองหาเพื่อนครับยังไม่ชูครับเฮ้ยส่งเข้าข้างในครับชูไปแล้วเฮ้ยโอ้โหมันนิดเดียวมันแหมมัน
คาย สัตว์ กูบอกให้เอาโคน แม่งเอ้ย
ขาดเกินนะครับเอาละชุดได้แล้วปุ๊บเฮ้ย
เอาโคนกินได้แหละ
แม่ลูกนี้ต้องเสียฟาวล์นะครับแยมครับ
โอ้โหเป็นลูกอะไรฮะลูกนี้ลูก
มึงทำโคนให้กู
ลูกใจร้ายครับพี่
กูไม่ได้กินไอ้เหี้ยนี่
เพื่อนจะขึ้นแล้วไม่ขึ้นลูกนี้ถือว่าลูกใจร้าย
ลูกใจร้ายคือ ลูกโทษ
ลูกโทษ
ครับผมเอาละครับลูกแรกครับ ปุ๊บเอาโหสวยงามมากครับ
8-7ครับตอนนี้ครับ
ลูกที่สองครับลูกนี้
สวยงามครับจากยนต์ครับ2คะแนน9-7
โอ้โหสุดยอดมากฮะ
แหมนี่ผมขานแต้มนักกีฬาได้รู้แต้มนะครับผม
ครับก็ถือว่ายังไม่ห่างกันมากครับยังสูสีกันนะคู่นี้ครับ ยกเข้ามาเอาแล้วย้อนโดนตัดหน้าไปได้ครับเอาแล้วขึ้นมาครับหมายเลข29ครับเอาได้ไหมครับ
2คะแนนครับจากยนต์นะครับ แหมนี่อายุจะ50แล้วนะครับสำหรับพยนต์เบอร์29พี่ต่ายดูมันวิ่ง
โอ้โหถือว่า
โอ้โหนี่วิ่งวิ่งดีจริงๆครับ
แข็งแรงครับ
แข็งแรงครับแข็งแรง
นี่แหละครับกีฬาทำให้เราแข็งแรงและเราจะไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บ
นี่ครับ3คะแนนมาครับแบงค์ครับ
นี่ครับไม่ยอมฮะ
ตามมาเป็น 11-10 ครับ
โอ้โหถือว่าไม่ยอมเลยนะไปไกลไม่ได้ฮะต้องลากกลับมาให้ได้ฮะตรงนี้
ใช่ครับ
โอ้โหคู่นี้ถือว่าสูสีนะด้วยคะแนนสูสีนะครับ
โอ้ยเอ้ยแมลง
ขึ้นมาอีกแล้วครับตอนนี้ขึ้นมาอีกแล้วชูเลยครับ
ไอ้น็อต มึงเก็บเลย
ปุ๊บเฮ้ย โอ้โห
ครับ นี่
สัตว์
โอ้โหนี่สวยงามมาก
ขอตักโคน
มืองานทำงาน
ครับนี่
กูจะกินยังไงวะ
ได้ดีทีเดียวครับ
เป็นการประสานงานที่สวยงามครับลูกนี้
ครับ
โอ้โหชุดไปไม่มีห่วงเลยฮะวุบหายเลย
แม่งบางคนพลาดด้วยฮะอุตส่าห์นั่งตรงนี้แล้วนะ
ชุดไปแล้วครับแล้วครับสวยงามครับ
13 เท่ากันครับไม่ให้หนีครับอาวุโสเย็นบอกไม่ยอมฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ไปไหนไปด้วยกันนะไม่ยอมกันฮะ เดี๋ยวคราวหน้าซีซั่นหน้าครับเราจะ ขอความกรุณาผู้จัดนะครับว่าให้กรรมการเนี่ย มีเก้าอี้นั่งสูงๆหน่อยฮะแบบเทนนิสนะฮะ
ครับ
จะดีมากฮะ
แบบนั้นนะภาคนะ
ครับแล้วก็นั่งข้างบนนะ
ดีฮะนั่งบนยอดนู้นเลยไหมพี่ถ่ายผมจัดเก้าอี้
มัน แบบเทนนิสเนี่ยมันจะเห็นสนามสวยดี
ใช่
ครับเป็นลูกจุดโทษของทีมอาวุโสเช้าของเราครับหมายเลข9ตัวเดียวครับผม
99ครับพี่
ก็9ตัวเดียวไงฮะปุ๊บเข้าไปแล้วครับโอ้โห ลูกที่2ครับ เรียบร้อยครับแม่โอ้โหนี่แม่นจริงครับลูกนี้ลูกโทษก็แม่นนะ ลูก3คะแนนก็แม่นนะคนนี้ มาแล้วไปแล้ว29เอาชุดครับโอ้โหโดนปัดออกไปซะก่อนฮะเป็นการตีข้อมือนะฟาวฮะ จะได้ลูกโทษบ้างนะครับนี่ทีมของอาวุโสเย็นของเราครับ
คือจังหวะก้าวบอลไปแล้ว1-2นี่ถ้าฟาวล์นี่โดนลูกโทษทันที
อ๋อ
จังหวะเขาเรียกจังหวะทำคะแนน
เป็นกติกาของบาสเกตบอลของเรานะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็สนุกดีครับผมไม่เคยดูนะลูกบาสพูดถึงบาสเนี่ย
กรรมการของเราทุกคนนี่ผมกล้าพูดพี่ต่าย
พูดว่า
มีศักดิ์ศรีทุกคนครับผมแต่เงินพอซื้อได้นะครับผม <laughs> ไม่ได้ครับไม่ได้
แล้วจะมีเพื่อ
อะไร กรรมการเรานี่
ครับ
โอ้โห ก็มาด้วยใจเหมือนกันนะกรรมการเราขอบคุณมากนะครับคณะกรรมการเราครับ
ครับกรรมการถามนี่เป็นยากไหม
ยากครับ
ไม่ยากครับผม
ยังไงครับ
เสียร้อยเดียวเป็นกรรมการแล้วครับ
อ๋อถ้า1,000อะพี่
อันนี้คือประธานเลยเป็นประธานเลยครับผม
โอ้โหนี่3 คะแนนของอาวุโสเช้านี่ถือว่าเป็นกอบเป็นกำนะครับที่เห็นมานี่4 ลูกแล้วนะครับผม
นี่แหละครับพูดถึงว่าคนจะชนะนี่สังเกตง่ายว่าทำอะไรจะดีไปหมดฮะแต่คนแพ้นี่ทำอะไรก็จะติดขัดหมดครับเอาคืนแล้วครับเอาคืนแล้วแม่ เอาละครับได้แล้วครับเอาวะเอาคืน2แต้มก่อนนี่
นี่ขยันครับจากวัดครับตามไป2 คะแนนครับเป็น17-18
โอ้โห ถือว่าสูสีครับพี่คู่นี้ครับ quarter แรกนี่แต้มยังไม่ห่างกันเลยฮะ
มี quarter ที่1น้ำมันขนาดนี้ครับนะฮะ
ครับ เดี๋ยวดู quarter ที่2ครับ จะช้ากว่านี้ โอ้โหโดนดักไว้ซะก่อนในแม่ฝีมือครับลูกนี้ ครับแล้วลูกนี้เอาแล้วแม่ เอาขึ้นมาไม่ได้ครับเอาแล้วสวนกลับเลยมาแล้วครับเอาแล้วหมายเลข19ครับเอาโซเย็นได้ไหม
2 คะแนนครับแหม่ขึ้นนำแล้วนะครับตอนนี้เป็น19-18ครับหมดเวลาการแข่งขัน
ได้ฮะ